สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน การทำนายเรื่องคู่ครองนอกจากจะต้องดูจากลายมือเส้นต่างๆและเนินทุกเนินบนมือแล้วนั้น สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือการตรวจสอบมหาสมพงษ์กันว่าชายหญิงเป็นคู่สมพงษ์ส่งเสริมฐานะกันดีด้วยหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ชายปีกุนคู่กับหญิงปีชวด สมบัติหัวเมือง มีความก้าวหน้าทางหน้าที่การงานแต่ต้องพึ่งพาตนเอง ผู้ชายปีกุนคู่กับหญิงปีฉลู สมบัติเลี้ยงวัว ต้องทนลำบากกับการทำมาหากินฝืดเคือง ผู้ชายปีกุนคู่กับหญิงปีขาล สมบัติเทวดาดีมาก ทำอาชีพสุจริตจะมีทรัพย์สินเงินทอง ผู้ชายปีกุนคู่กับหญิงปีเถาะ ต้องทนลำบากกับการทำมาหากินฝืดเคือง ผู้ชายปีกุนคู่กับหญิงปีมะโรง ชีวิตมีสุขมีทุกข์คละเคล้ากันไป ผู้ชายปีกุนคู่กับหญิงปีมะเสง สมบัติทำนาดีมาก เป็นคู่ขยันทำมาหากินจะมีทรัพย์มาก ผู้ชายปีกุนคู่กับหญิงปีมะเมีย สมบัติขุนคลังดีมาก จะได้รับมรดกจากพ่อแม่ ผู้ชายปีกุนคู่กับหญิงปีมะแม สมบัติพระยาดีมาก ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือชีวิตไม่เดือดร้อน ผู้ชายปีกุนคู่กับหญิงปีวอก สมบัติขุนคลังดีมาก จะได้รับมรดกจากพ่อแม่ ผู้ชายปีกุนคู่กับหญิงปีระกา สมบัติเศรษฐีดีมาก จะได้รับมรดกจากพ่อแม่ ผู้ชายปีกุนคู่กับหญิงปีจอ สมบัติพอกินพอใช้ไม่เดือดร้อน จะอยู่กินกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ผู้ชายปีกุนคู่กับหญิงปีกุน สมบัติค้าม้าดีมาก จะมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองพร้อมมีชื่อเสียง คู่สมพงษ์มหาสมบัติสามารถดูได้จากวันเดือนปีเกิดของท่าน คู่ของท่านเกิดปีไหน และตรงกับคำทำนายนี้หรือไม่ คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม